ไม่ต้องวิเคราะห์กันจัดมาให้แล้วนะครับสามคู่เน้นๆใส่หนักๆเทหน้าตักในค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนที่ผ่านมาเองเนี่ยก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี ทั้งหน้าช่องและในหมู่บ้านเนี่ยผิดหวังเลยครับหน้าช่องที่วางไว้ให้สามคู่นะครับมาเต็มมาครบแล้วหลุดแค่ตัวแถมตัวเดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยหน้าช่องยังเต็มอิ่มเต็มคำขนาดนี้ครับในหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นตัววีนะครับตัวเทหน้าตักเน้นๆหนักๆที่วางไว้ให้เมื่อวานถึงสองคู่นะครับนะไม่ว่าจะลองอย่างโรเซนบอกนะครับให้มองกาลาตาสลายและรวมถึงตัววีครับสูงมันโม่ครับโอ้โหหวานๆฉ่ำๆกันไปเลยแค่นั้นไม่พอครับเนี่ยชุดอัลบั้มสามนะครับที่วางให้เองเนี่ยก็ยังมาเต็มมาครบกันอีกหนึ่งชุดนะครับใครที่อยู่ในบ้านนะครับสดชื่นไหมเต็มเครื่องไหมครับขอหนึ่งคอมเมนต์เนี่ยให้ Guneasport หน่อยละกันนะครับสำหรับคนที่ได้ตามผมเองเนี่ยเต็มอิ่มเต็มคำกันขนาดไหนเนาะขอแค่หนึ่งคอมเมนต์ให้หน่อยละกันครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องนะครับและอยากเข้ามาพิสูจน์เนี่ยว่ามันสุดจริงไหมว่ามันเต็มเครื่องจริงไหมวะง่ายๆเลยครับเนี่ยหน้าโปรไฟล์เนี่ยจะมีคำอธิบายให้อยู่ครับเนี่ยลองเปิดใจมาดูแล้วกันนะครับจะมีทางเข้าสู่หมู่บ้านของเรานะครับเปิดประตูมาได้เลยครับลองเปิดใจมาดูแล้วกันเนาะส่วนวันนี้คัดมาให้เน้นๆหนักๆเนื้อๆนะครับสามคู่และมีตัวแถมให้อีกหนึ่งคู่นะครับใครอยากได้ตัวแถมคอมเมนต์กันมาหน่อยละกันเนาะคู่แรกเลยครับเราไปที่คาราบาวครับอังกฤษได้เลยครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนเองเนี่ยเพราะสโต๊กซิตี้สำหรับคู่นี้เองเนี่ยผมให้มองในเรื่องโจทย์เนี่ยบนๆได้เลยครับทั้งคู่เนี่ยเป็นทีมที่ผลิตสกอร์เนี่ยได้ดีทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะเซาท์แฮมป์ตันนะครับวันนี้เองเนี่ยเจออย่างสโต๊กนะสโต๊กปีนี้ผลงานเองเนี่ยแอบดู drop ๆไปหน่อยละกันนะครับสโต๊กช่วงหลังเนี่ยผลงานเนี่ยไม่ดีเลยหนักเสมอกับแพ้เป็นหลักนะครับแต่พวกเขาเองเนี่ยก็ยังมีการผลิตสกอร์เนี่ยที่ดีจำเคยครับนะว่าเจออย่างเซาเองเนี่ยเซาเนี่ยเวลาเจอทีมระดับสโต๊กเนี่ยคือบอลมันคนละเกรดอยู่แล้วนะครับนะวันนี้เองเนี่ยวอเตอร์ในการเปิดขึ้นมาและมีการปรับขึ้นเล็กน้อยเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรน่าไปเลยครับสำหรับกระแสบนๆเนี่ยสองชุดตัวครบสามคู่เนี่ยผมมองว่าสามประตูไม่น่ายากครับส่วนคู่ต่อมาเองเนี่ยไปที่กันโซซิลาอิตาลีได้เลยครับเอซีมิลานเจอนาโปลีครับโอ้โหนาโปลีนะครับตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชเข้ามาเองเนี่ยโอ้โหผลงานเนี่ยร้อนแรงเหลือเกินนะครับฤดูกาลนี้เองเนี่ยนาโปลีมีผลงานค่อนข้างที่ดีนะครับยังไม่แพ้ใครมาเลยครับไม่นับเกมแรกนะครับวันนี้มาเจอเอซีมิลานคือคู่นี้ผลงานเองเนี่ยดูดีทั้งคู่นะครับนะแต่ต้องบอกว่าในเรื่องกระแสในการเปิดขึ้นมาเองเนี่ยไม่ได้ให้ เอ ซี มิลานขนาดนั้นนะครับ เอ ซี ปกติเล่นในบ้านเองเนี่ยเจอนาโปลีเนี่ยจะเปิดมากกว่านี้เล็กน้อยนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าปีนี้เองนะนาโปลีเนี่ยผลงานมันค่อนร้อนแรงนะครับผมมองว่าในเรื่องโจทย์เองเนี่ยเปิดมาเสมอตัวและมีการปรับนะครับให้ เอ ซี มิลานเองเนี่ย กดได้เสมอแต่ว่าเลทเนี่ยให้นาโปลีนะครับลองได้ปอปาตากลมโจทย์แบบนี้วัดใจนาโปลีครับบุกมาวันนี้จะไม่แพ้ เอ ซี มิลานเป็นอย่างน้อยและมีโอกาสที่นาโปลีจะชนะได้ด้วยครับคู่นี้ให้เชียร์นาโปลีครับบอลสามหน้าได้เลยครับส่วนคู่ที่สามนะครับเราไปลุยที่ศึกฟุตบอลนะครับเดเบโพดานได้เลยครับเจ้าบ้านอย่างโวล์ฟสบวร์กเองเนี่ยวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับว่านั่นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคือดอร์ทมุนด์เองเนี่ยยังมีเกมเยือนที่ผลงานเองเนี่ยค่อนข้างไว้ใจพวกเขาเนี่ยได้ค่อนข้างที่ยากเหลือเกินครับดอร์ทมุนด์ช่วงหลังเนี่ยเล่นเกมเยือนเนี่ยเสียประตูค่อนข้างจะสูงนะครับวันนี้มาเจออย่างโวล์ฟสบวร์กโวล์ฟสบวร์กปีนี้เองเนี่ยนะครับผลงานเองเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับแอบ drop ไปเล็กน้อยเนาะแต่ต้องบอกว่าในเรื่องโจทย์ในการเปิดขึ้นมาเองเนี่ย ดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่สวยเลย แล้วโวล์ฟสบวร์กเองเนี่ยในการปรับไปลงเข้ามาเนี่ยเอียงโวล์ฟสบวร์กเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเหลือเกินนะครับถึงแม้ว่าคู่นี้เองเนี่ยอาจจะพูดในเรื่องเอ่อคุณภาพของทีมผู้เล่นเนี่ยดอร์ทมุนด์ดีกว่าแต่ดอร์ทมุนด์วันนี้ rotation เต็มที่แน่นอนครับเพราะว่ามีโปรแกรมเนี่ยค่อนข้างที่ถี่ครับคู่นี้ผมวัดใจได้เลยว่าวันนี้เองเนี่ยมีโอกาสจบกันเนี่ยเกินสามประตูสูงครับนะคู่ที่สามครับเชียร์สูงโวล์ฟสบวร์กกับดอร์ทมุนด์ได้เลยครับอยากให้มองเรื่องโจทย์เนี่ยสองช่วงตัวควบสามได้เลยครับนะใครชอบก็ตามกันมาแล้วกันครับและคู่ที่สี่ ผมอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ให้ใครอยากรู้ผมไปตรงไหนครับคู่ที่สี่ คอมเมนต์มาแล้วผมจะบอกแล้วกันนะครับว่าคู่ที่สี่เนี่ย เราไปยังไงครับนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันเนาะเมื่อวานเองเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มให้ เอฟ ซี ทั้งหน้าช่องนะครับในหมู่บ้านเต็มอิ่มเต็มคำกันเหลือเกินครับใครที่อยู่ในหมู่บ้านครับหนึ่งคอมเมนต์ให้หน่อยละกันเต็มเครื่องเต็มอิ่มกันขนาดไหนครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีตัวเทหน้าตักหนักๆเน้นๆรวมถึงโครงไก่อีกสามตัวนะครับที่วางไว้ให้เองเนี่ยหวานๆฉ่ำๆกันไปเลยครับนะใครที่อยากสดชื่นแบบนี้อยากเต็มเครื่องกับผมนะครับง่ายๆเลยครับนะหน้าโปรไฟล์เนี่ยมันจะมีประตูนะครับนะสู่หมู่บ้านของเราลองเปิดใจมาดูแล้วกันนะครับเปิดมาดูสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ